เริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้เตรียมหารือจัดระเบียบการเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางเข้ามามากขึ้นโดยย้ำว่าการแสดงความเศร้าโศกของคนไทยในขณะนี้เป็นความรู้สึกที่มาจากใจนะคะไม่ได้ใช้กฎหมายบังคับค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในการประชุมศูนย์บริหารติดตามสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้จะหารือมาตรการเตรียมการจัดระเบียบการเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเบื้องหน้า พระโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทของประชาชนทั้งปัญหาขยะปัญหาที่พักของประชาชนและการจัดระเบียบอาหารที่นำมาแจกจ่ายรวมถึงสถานที่รับย้อมผ้าสีดำให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนการดำเนินการเกี่ยวกับพระราชพิธีพระบรมศพ สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมารับผิดชอบโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานทั้งนี้นายกรัฐมนตรีขอให้ต่างชาติเข้าใจว่าการเศร้าโศกเสียใจและการแสดงความอาลัยของคนไทยทั้งประเทศที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาจากใจอย่างแท้จริงไม่ได้ถูกบังคับด้วยกฎหมาย
ถึงแม้ว่าเวลาเหล่านี้เป็นเวลาแห่งความเสียใจเวลาแห่งความทุกโศกทุกคนก็เสียใจไปด้วยกันทั้งหมดแล้วครับ แล้วข้อสำคัญคือทุกอย่างไม่ได้เป็นการบีบบังคับเลยไม่ว่าจะมาตราใดก็ตามไม่ได้บังคับให้คนเป็นแสนเป็นล้านมาแสดงแบบนี้นั่นแสดงถึงจิตใจของคนไทยนะครับเพราะนั้นต่างประเทศก็น่าจะเข้าใจเราว่านี่คือความแตกต่างนะไม่ใช่เพราะกฎหมายฉบับใดทั้งสิ้นบังคับคนไม่ได้อย่างนี้หรอกครับ
นายกรัฐมนตรียืนยันรัฐบาลจะยึดแนวทางของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการทำงานและขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันขยายและสานต่อทั้งโครงการเศรษฐกิจพอเพียงโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำดินรวมถึงสิ่งแวดล้อมที่พระองค์ท่านได้ริเริ่มและปฏิบัติเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอดทำให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชี้แจงว่าตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมที่จะเปิดให้ประชาชนได้สักการะพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทต่อเนื่องไปเป็นเวลา 84 วันกระทรวงให้ทุกจังหวัดอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้มีโอกาสเดินทางเข้ามาสักการะอย่างเท่าเทียมกันและเป็นระเบียบเรียบร้อยประมาณวันละ 3,000 คน ด้านพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคสช.ได้เตรียมมาตรการรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาสักการะพระบรมศพโดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในทุกจังหวัดจะร่วมกับฝ่ายปกครองในพื้นที่อำนวยความสะดวกประชาชนซึ่งจะเดินทางมาตามที่กระทรวงมหาดไทยได้จัดลำดับ ขณะที่ในส่วนกลางจะจัดพื้นที่จอดรถจุดเชื่อมต่อรถเข้าสู่ท้องสนามหลวงและให้คำแนะนำการปฏิบัติตัว ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยประชาชนที่สนามหลวงโดยเฉพาะเรื่องอาหารได้มอบหมายให้คสช.เข้าไปบริหารจัดการการผลิตและแจกจ่ายอาหารให้เหมาะสมทั้งเรื่องของปริมาณและคุณภาพ พร้อมดูแลพื้นที่โดยรอบให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าที่ผ่านมาตำรวจได้ตั้งจุดตรวจคัดกรองรักษาความปลอดภัยรอบสนามหลวง 8 จุดซึ่งการทำงานก็เป็นที่น่าพอใจโดยตำรวจให้ความสำคัญกับการตรวจค้นและคัดกรองบุคคลที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยสูงสุด ดังนั้นต้องขอความร่วมมือจากประชาชนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย ด้านพลตำรวจตรีปรีชาเจริญสหยายนนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมเป็นต้นไปจะปิดเส้นทางการจราจรชั่วคราวเพิ่มอีกหลายสายพร้อมกับเพิ่มกำลังตำรวจจราจรจากเดิม 900 นายเป็น 1,400 นายเพื่ออำนวยความสะดวก